สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงเนาะมาตามในทางของพ่อรีนะครับ พอได้มาหลายมื้อเลยเว้นพอดี ไปทำบุญฝนตกลงมา <laughs> ตาเบิ่งว่าพ่อรีฝันไหมฝันดีไปฝันย้ำของใหม่หรือย้ำของเก่า
ฝันคิดว่าสิแม่นย้ำของฝันที่แรก
อืม
ฝันแรกๆเลยเกี่ยวกับไอ้
ครับ
เมียนมาอหย่างนั้นน่ะ
อืม
ที่ว่ามาก่อความวุ่นวายในประเทศไทย เขาสิไม่เลยสิจับส่งประเทศนะแต่ว่ามื้อคืนนี่ฝันเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นว่ะ
ครับ
ฝันเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าบ่เห็นเรื่องเลขเรื่องหยังดอกแต่คิดว่าสิแม่นไอ้ มาย้ำ
อืม
ตอนฝันที่แรก
ฝันว่าได้ป่ะครับ
ฝันว่าไอ้ เขาสิโจมตีญี่ปุ่นสิไปฆ่าในเมืองเลย
ครับ
มีทหารมีหยังใส่ ชุดใส่เมียปืนครบ เข้าไปประชิดไอ้ตลาดของญี่ปุ่นแหม คนอยู่นั่นหลายหลายยังบ่มีผู้รู้แหมเขาลี้เขาหลบอยู่นะ
ครับ
พอดีเข้าไปเห็น ย่างผ่านทหารเข้าไปเลยเดะ ทหารเขาก็ เห็นแต่ยกมือโบกอยู่ว่าบ่อันนั้น ผู้นี้บ่แม่น คนไอ้ญี่ปุ่นจังซี้นะ แล้วบัดนี้เลยเข้าไปบอกเขาบอกซุมอยู่นั่น ว่าเขาสิมาโจมตีมีทหารมีข้าศึกเข้ามาเขาสิฆ่าให้หมดเลยพากันไปหาหลบหาลี้ เพราะว่าเขามีปืนอยู่แล้วเขาก็ยิงแท้เนาะบอกเขา
อืม
ซุมหนีก็มีซุมบ่เชื่อก็มีแหม เลยไปบอกเด็กน้อยผู้หนึ่งเป็นเด็กน้อยผู้หญิง บอกว่าให้ไปลี้ สิพาไปลี้ไปหลบอยู่เดี๋ยวเขาสิยิงมันผัดไปนำอีหลี
อ่า
อัน เด็กน้อยญี่ปุ่น สิอยู่ประมาณชั้นป.2 ป.3 นี่ละคิดว่า
อืม
พาไปหลบลี้อยู่เขายิงบัดนี้เขายิงทั้งซุ่นตายก็มีตายหลายแล้ว ก็เลย พามันลงไปลี้หม้องในน้ำแหม ไปหลบบอกมันว่าให้ทำท่าตาย ให้ทำท่าตายนะ
อืม
แล้วก็มือหนึ่งจับพยุงมันไว้ <laughs> มันก็เลยทำท่าตายคือกันล่ะ พอทหารผ่านไปจั่งค่อยนั่น จั่งค่อยพามันลุกขึ้น มีคนซอยดึงขึ้นมา มีซุมชาวบ้านเขาล่ะซอยดึงขึ้นมาบัดดึงขึ้นมาแล้ว มีซุมจั่งนำวังนำหยังของสิแหม
ครับ
มาถามหา ว่าลูกสาวจักรพรรดิบ่ทันได้เห็นอยู่
อืม
นำหาเบิดซุหม้องหาบ่เห็น บัดนี้เพิ่นเลยว่ามีคนซอยไว้อยู่บัดนี้ บัดมาแม่นนั่น โอ้ย ว่าแม่นซอยถืกเด็กน้อยซั่นเด้ ไปซอยถืกลูกสาวจักรพรรดิเพิ่น มันคือเป็นจั่งซั้นซั่นเด้ นี่ล่ะแนวฝัน
ตีเป็นเลขบ่ล่ะพ่อ
คิดว่าบ่ตีเป็นเลขว่ะ
บ่ตีเป็นนะ
คิดว่าสิเกี่ยวย้ำกับไอ้เรื่องไอ้ฝันนั่น
ต่างประเทศ
ต่างประเทศที่แรกๆ เลย
เกี่ยวกับพม่าเนาะ
แม่นๆ
เกี่ยวกับพม่าประเทศหลาย
แม่น
ก็เลยมานำฮอดเฮือนพอลี่เบิ่ง ว่าเสียงพม่าบ่เนาะ มันพอได้เห็นเลขอยู่รถบ่ ตัวใดก็ว่า
เห็นเลขอยู่รถ 170 เลขอัน แต่ซุมคนมาจับ คนไทยที่มาจับ ว่ามันรถตำรวจก็บ่แม่น บัดเบิ่งข้างรถแบบว่าเขียนว่ารัฐบาลไทย
พอลี่ก็เลยคิดว่ายังเป็นเลข
ยังเป็นเลขไอ้ 170
เพราะว่าเกี่ยวกับ สังเกตแล้วภาคหลังพอลี่ฝันเกี่ยวกับต่างประเทศ แล้วคนต่างประเทศเนี่ยมักจะออกเด้
แต่ว่ามันก็ออกไปแล้วเด้ ออกของไหนอิหยังก็
ลาวซ่อมมันน่ะ
เออ ออกของลาวแล้ว ออกเบิดเลยไหม
เออ ลาว
แต่ว่าของไทยสิออกบ่ซั่นน่ะ
นั่นก็ว่าไงว่าบางคนเขาก็ว่าอันบ่เกี่ยวกัน เฮาฝันประเทศเฮาก็คือประเทศเฮา
เออ
แต่มันออกเขาก็กาดออกอีกคือเขา เราเบิ่งนะครับ มีผู้มักเนาะ
แต่ว่าก็นี่คือสงสัยเรื่องไอ้เกี่ยวกับต่างประเทศจังซี่ มันเป็นหยังมักไปออกลาวก่อน
เขาก็ลองเบิ่งแล้วพอ มันก็ออกอย่างนี้แล้วมัน มื้อนั้นผมได้บอกเอฟซีได้ มื้อผมถ่ายพอลี่มื้อแรก
แม่น
แต่บอกว่าไปเที่ยวลาวก่อนเด้อ ก็บอกอยู่
เออ แต่ว่ามันสิมักสิออกลาวก่อนปั๊บโลดแหม
แต่ว่าไทยมันก็ออก เขามาออกคือเขา แม่นบ่
ก็คิดว่าซื้อตัวนี้
แต่ว่าจะเอาไปซื้อไทยบ่พอเนี่ย
แม่น
นะครับ พอลี่ฝันเกี่ยวซอยเด็กน้อย แต่เป็นลูกสาวจักรพรรดิเนาะ
แม่น
เกี่ยวกับต่างประเทศคือเขาอยู่
เกี่ยวกับต่างประเทศ
คนญี่ปุ่น พอลี่เลยคิดว่าน่าจะเป็นเลขฝันแรก เกี่ยวกับพม่า อยู่เลขรถตำรวจเนาะ 170
แม่น
พอลี่เลยคิดว่ายังเป็นเลขตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับคนต่างประเทศเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ข้างหลังมันก็สังเกตแล้วพอลี่ฝันเกี่ยวคนต่างประเทศภาคหลังเนี่ยมันมักออกนะ มาออกรัฐบาลไทยนำเลย
แต่ว่ามันขึ้นแปลว่าบัดซอยคนพาไปลี้หนีตายอยู่ บัดแม่นถืกลูกสาวจักรพรรดิว่ะ
แล้วไปเห็นตัวจักรพรรดิมันบ่พ่อ
บ่เห็น เห็นแต่ทหารทางของไอ้วัง
อ๋อ วังจักรพรรดิ
มานำหาลูกสาวจักรพรรดิ ก็เลยได้นั่น
เด็กน้อย
ได้พาขึ้นมา
เด็กน้อยมียิงเนาะพ่อเนาะ
เด็กน้อยผู้หญิง
มัน 14 บ่พ่อ บ่มักบ่
โอ้ยบ่มักเว้ย
เจ้ เด็กน้อยเขาก็ตามหลักอีกทีหนึ่งซี่เนาะเด็กน้อยประมาณนี้
แม่น เด็กน้อยก็สิตี14กันตีใส่ผู้เฒ่าก็อีแม่น19
เออ
แต่ว่าบ่มักยังไปมักกันพุ่นอยู่
มากันเลขคนเลขต้องวัดเนาะ
เออเพราะว่า แม่นๆ
ก็ถือว่าเลขยังคงเดิมเนาะพ่อเนาะ
ส่วนมากฝันนี่คันเป็นเกี่ยวกับต่างประเทศนี่มันต้องเห็นเลขหรือว่ารู้เลข
เออ
ก็เลยคิดว่าสิแม่นนะคันบ่เห็นนี่แสดงว่าย้ำนะคิดว่า
ย้ำเนาะ
แม่น
นะครับก็เป็น
ถ้าบ่เห็นคิดว่าแสดงว่าย้ำ
พอลี่ก็คิดว่ามันจะเป็นเลข คลิปแรกอยู่เนาะครับ170
แม่นๆ
ก็ถือว่าเป็นความฝัน ฝันมาย้ำเนาะพ่อเนาะ
แม่นซ้ำฝันมาย้ำล่ะไป ว่ายังเป็นต่างประเทศอยู่
ต่างประเทศเนาะ แต่ว่าสังเกตแล้วก็พอลี่ก็เป็นจังซี่ล่ะว่าแต่เก่า ไอ้เจ้าก็ต่างประเทศก็ยังมักออกอยู่นะ
แม่น มันมักออกกัน ลาวปั๊บโลดแหมผู้สิว่าแหม
<laughs>
ไว้ฝันต่างประเทศแม่นออกโลดมา
เอาให้ FC ว่าโอ้ยออกลาวแล้วไม่ออกไทยว่าเนี่ยพ่อ แล้วแต่ไผเนาะ
เออแม่น
ผู้ใดมักก็สินำเนาะแต่ว่าเจ้าของความฝันนี่สิซื้อไทย
แม่น สิซื้อไทย
ซื้อลอตเตอรี่ไปไหมพ่อ
ยังไปซื้อแต่เลขไอ้กระซิบไว้
โอ้ กระซิบตัวใดก็พ่อ
กระซิบตัวใดฮึ ลืมได้บาดนี้
เจ้โดนเนาะ
เปิดเบิ่งดู
กระซิบเป็น428
เออแม่นๆ428
เขียนกระซิบไว้นำจักหน่อยกันเดี๋ยวสิลืมกัน
เลขกระซิบ428นี่
เขียนไว้ก่อนนะ
ซื้อไว้แล้ว
โอ้เนาะ เสียงกระซิบเนาะ
นี่มาให้เบิ่งว่ามันซื้อไว้อยู่แล้ว
428 842อยู่ในหั้น สองใบใช่ไหม
เขียนไว้นำจักหน่อยย่าน FC ลืม พอลี่กำลังจะไม่เบิ่งนะพี่น้อง ว่าเราซื้อแล้วนะครับ โอ้พอลี่ซื้อแต่เลขกระซิบเนาะ โอ้สาวเลขไม่ตัวนี้ครับ
มันออกจั่งซี้แม่งวดหนึ่งหั้น
โอ้ก็เลยซื้อสลับเลยเนาะ ครับ428
แต่ว่าบ่ได้เอาหน้าเดะเอาแต่หลัง
824เด้อพี่น้องนะครับ
เอาแต่เลขหลังเลขหน้า
เอาแต่เลขหลัง หน้าบ่ได้หาไว้เนาะพ่อเนาะ
หน้าบ่ได้หา
ทางเสียก็ไปหน้าเสียไป
โอ้คันมาอันไปหน้าหมดซุมนี้เป็นท้ายนี่มีสิทธิ์รางวัลที่หนึ่งเด้นี่
เออเนาะ เอานะครับก็
อ่านไปหน้า
ชมมานะพอลี่เด้อนะครับเอาสรุปนะครับวันนี้พอลี่ฝันนะครับ ฝันเกี่ยวกับว่าได้ ไปซอยเหลือลูกสาวจักรพรรดิเนาะพ่อเนาะหนีเนาะ
ครับ
ก็ทหารทำมาตามว่าเป็นลูกสาวจักรพรรดิ
แม่น
พอลี่เลยคิดว่าเป็นเลขเก้า เลขคลิปแรก
คิดว่าเป็นเลขคลิปแรก
ที่ว่าพอลี่ฝันว่าเขามาตรวจพม่า
แม่น
อยู่บ้านพอลี่
แม่น
เลขบ้านพ่อรี 149 เด้อนะครับ บอกไว้นะครับ บ้านเลขที่ 149 นะครับ หรือ 194 วะ 194
194
อ๋อ 194
แต่ว่าเลขข้างรถเขามาจับนั่น มันเป็น 170
ครับ ก็ตัดได้ 17 70 10 เด้อนะครับ เป็นแนวทางความฝันพ่อรียังมักเลขคลิปแรกนะครับ แล้วมีเสียงกระซิบ พ่อรีนี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว 428 นะครับเด้อนะครับ ครับ เป็นความฝันพ่อรีนะครับ ล่าสุดยังเป็นเลขตัวเดิมเด้อพี่น้องนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ สำหรับผู้มักในทางพ่อรี นะครับ ก็ถือว่าฝันดี ฝันเป็นเลขตัวเก่าอยู่ ก็สิบ่ได้เปลี่ยนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะยังเป็นเลขตัวเก่านะครับ เอา ต้องคอยตามกันเรื่อยๆครับ พ่อรี ตามไป ผู้ใดมักรัฐบาลก็ซื้อนะครับ มักเพื่อนบ้านก็ซื้อได้ เลขพ่อรีไปได้หลายทางอยู่นะครับ แต่บ่แม่นว่าฝันแล้วจะออกแต่ไทย หรือว่าออกลาวแล้วบ่ออกไทยก็บ่แม่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ยังคิดว่าสิเป็นรัฐบาลไทยอยู่นะครับ สำหรับเลข 170 เด้อ ขอบคุณพ่อรีหลายเด้อครับ ที่แบ่งปันในทางดี พี่น้องเอฟซีเด้อนะครับ ดูโชคมันมากันครับ โอ้ย ถือรางวัลที่ 1 เลยนะพ่อเนาะ
แม่น
วันนี้นะ นะครับ สำหรับเลขพ่อรีซื้อไว้นะครับ เลขเสียงกระซิบ หาโชคๆมันมากันครับ สวัสดีครับ